YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน
ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่
สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกห้า ราคาขายส่งหัวไชเท้าจากตลาดกลางวันนี้ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางวันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางวันนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเปราะจากตลาดกลางวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางวันนี้ แปดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองศรีเมืองจากตลาดกลางวันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางวันนี้ สิบห้าถึงสิบหก บาทต่อกรัม ราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียว จากตลาดกลางวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็ก จากตลาดกลางวันนี้ สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อมัด ราคาขายส่งหน่อไม้ฝรั่งเขียว จากตลาดกลางวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม